วิกกี้เผยโมเมนต์น่ารักลูกชายน้องไทเลอร์ เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งครอบครัวในวงการบันเทิงที่น่ารักและอบอุ่นมากๆสำหรับครอบครัวของหนุ่มชายชาตโยดม และภรรยาสาวคนสวยอย่างวิกกี้สุนิสา ซึ่งหลังทั้งคู่แต่งงานใช้ชีวิตด้วยกัน ก็มีลูกชายคนแรกอย่างน้องติน มาเป็นโซ่ทองคล้องใจ ทำให้ชีวิตคู่ของทั้งสอง ถูกเติมเต็มด้วยลูกชายมากขึ้นทุกวัน แถมหนุ่มชายยังเป็นคุณพ่อที่น่ารักเอามากๆ จนกระทั่งต่อมาสาววิกกี้ ได้ออกมาประกาศข่าวดีอีกครั้งว่าต้องท้องลูกคนที่สองแล้ว สร้างความดีใจให้กับเพื่อนๆ และครอบครัวของทั้งคู่เป็นอย่างยิ่ง และถ้าใครที่เป็นแฟนคลับของบ้านนี้ จะเห็นได้ว่าสาววิกกี้ มักจะออกมาเผยความน่ารักน่าชัง ของพี่ชายและน้อง ให้กับพี่ๆแฟนคลับได้ชมกันอยู่เสมอ ล่าสุดสาววิกกี้ได้ออกมาเผยภาพน้องติน ขณะที่กำลังทั้งฟัดทั้งหอมน้องชายอยู่บนเตียง ซึ่งน้องไทเลอร์ก็ไม่มีท่าทีว่าจะรำคาญพี่ชายเลยแม้แต่น้อย แถมยังให้ฟัดให้หอมแต่โดยดี ซึ่งสาววิกกี้ได้เขียนแคปชั่นเอาไว้ Kisses are the best เรียกว่าเจอแก้มอ้วนๆของน้องเข้าไป ทำเอาพี่ตีนหมั่นเคี้ยวสุดๆไปเลยล่ะค่ะ